สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง MessYRooM นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกม Bomberground Battle Royale ซึ่งเป็นเกมที่มีภาพที่ค่อนข้างจะน่ารักเลยทีเดียวนะครับ โดยเกมนี้เนี่ยเป็นเกมฟรีสามารถโหลดเล่นกันได้ที่ใน Steam เลยนะครับ ตัวเกมนั้นยังอยู่ในระหว่างพัฒนา ก็เลยอาจจะเล่นฟรีหรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าลองมาดูในตัวเกมกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้ากันมาในตัวเกมแล้วนะครับ อันนี้คือผมเคยลองเล่นไปบ้างแล้ว ตัวเกมก็จะมีหน้าตา UI ที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ เราจะมีตัวละครให้เลือกอยู่ 3 ตัว เป็นตัวละครฟรีก็คือมีหมี แมว และกระต่าย แล้วก็พวกชุดเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ เราก็จะสามารถเล่นเกมเพื่อหาเหรียญไปเปิดกล่อง แล้วก็มีโอกาส drop มันออกมาครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ผมได้มาฟรีๆ เพราะผมก็แค่นั่งเล่นมัน โดยเกมนี้เนี่ยสามารถเล่นกับเพื่อนได้ถึง 3 คนพร้อมกันนะครับ ตัวเกมก็เล่นง่ายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวก็ลองเล่นให้ดูเลยครับ เริ่มเกมแล้วครับ ในตอนเริ่มเกมมาเราจะถูกสุ่มเกิดแบบ random บนแผนที่ตามสไตล์เกม Battle Royale ครับ วิธีการเล่นเกมนี้ก็ง่ายมากๆเลยครับ แทบจะเล่นเป็นทันทีเมื่อกดปุ่มเริ่มเกมครับ โดยมีการใช้ปุ่ม WASD ในการเดิน ตัว J ในการวางระเบิด และตัว K ในการตีครับ ซึ่งการตีเนี่ยเป็นกิมมิคของเกมนี้เลยครับ เราสามารถตีโดยตรงใส่คนให้ stun หรือว่าตีใส่ระเบิดให้ระเบิดกระเด็นได้ครับ และอีกเทคนิคหนึ่งก็คือการกดตีค้างไว้จะเป็นการชาร์จพลังตีของเราครับ เมื่อเราชาร์จพลังตีเต็ม เราสามารถตีทีเดียวให้คนตายได้เลยครับ เรียกว่าฟาดหัวแตกเลยทีเดียวนะครับ โดยเกมนี้เนี่ยเราจะต้องวางระเบิดใส่คนผู้เล่นคนอื่นๆ หรือว่าตีคนอื่นๆ ให้มันตายไปให้หมดนะครับ และเราสามารถอัปเกรดความแรงของระเบิดได้ด้วยการเก็บดาว ซึ่งตัวดาวเนี่ยจะ drop จากการทำลายกำแพงในเกมกับการฆ่าผู้เล่นผู้อื่นครับ นอกจากนี้ในตัวเกมนะครับจะมีไอเทมหลักๆอยู่ 3 อย่าง คือรองเท้าเก็บแล้วเราจะวิ่งไว เกราะเป็นเกราะสีเหลืองเก็บแล้วเราจะกันระเบิดได้1ทีครับ แล้วก็มีระเบิดใหญ่คือระเบิดสีแดง ระเบิดตัวนี้เนี่ยมันจะมีอำนาจทะลุทะลวงกำแพงนะครับ วางไปปุ๊บก็ต้องวิ่งหนีเลย เพราะว่ามันทะลุกำแพงได้หลบตามมุมไม่ได้นะครับ ซึ่งไอเทมทั้งหมดเนี่ยเราสามารถเก็บได้ตาม map เลยครับ มันก็จะสุ่มเกิดไปแล้วก็แค่วิ่งหาไปเรื่อยๆ เจอเราก็เก็บครับ เงื่อนไขการชนะในเกมนี้ก็ง่ายมากๆเลยครับ แค่เราฆ่าทุกคนให้หมด แล้วก็อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายครับ แล้วก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ สำหรับวันนี้ช่อง MessYRooM ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ